ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบม่มีความผิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมนาประจําวันภูมิใจนําเสนอรายการมนาประจําวันเรื่องแล้วที่จะเสริมสร้างชีวิต่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าสบายดีท่านผู้ฟังขอต้อนหับเข้าสู่ช่วงเวลารายการมานาประจําวันหัวข้อในวันนี้คืออยากมีเพื่อน จงเป็นเพื่อนและพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาห่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมโยฮันบทที่15ข้อ9ถึง17โยฮันบทที่15ข้อ9ก้ถึงส,กกงสกิก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า บิดาเจ้าหักเฮาอย่างใดเฮากาอหักพวกเจ้าอย่างนั่นจงตั้งอยู่ในความหักของเฮาถ้าพวกเจ้าเสื้อฟังขอคำสั่งของเฮาพวกเจ้าก่อจะตั้งอยู่ในความหักของเฮาเหมือนดังเฮาได้เสื้อฟังขอคำสั่งของพระบิดาเจ้าและตั้งอยู่ในความหักของพระองค์เฮาได้บอกขอความเหล่านี่แก่พวกเจ้าเพื่อความสมซื่อยินดีของเฮา จะได้อยู่ในพวกเจ้าและเพื่อว่าความสมซื่อยินดีของพวกเจ้าจะได้คบเต็มบริบูรณ์นี่แหละแมนขอคำสั่งของเฮาคือจงหักซึ่งกันและกันเหมือนดังเฮาหักพวกเจ้าบอมีผู้ใดมีความหักไงกว่านี้คือกันที่ผู้หนึ่งได้สละชีวิตเพื่อมิสหายของตน ถ้าพวกเจ้าปฏิบัติตามขอคำสั่งของเฮาพวกเจ้าก็เป็นมิตรสหายของเฮาเฮาบอกเอิ้นพวกเจ้าว่าคนหับไสอีกต่อไปพอคนหับใสโบหู้วานายของตนกำลังเหตุหยังแต่เฮาเอิ้นพวกเจ้าว่ามิตรสหายพเพราะเฮาได้บอกพวกเจ้าให้หู้ทุกสิ่งที่เฮาได้ยินแปลกพระบิดาเจ้า บอแมนเจ้าทั้งหลายได้เลือกเอาเฮาแต่ฝ่ายเฮาได้เลือกเอาพวกเจ้าและแต่งตั้งเจ้าทั้งหลายเพื่อให้ไปเกิดผลและเพื่อผลของพวกเจ้าจะตั้งอยู่ถาวรเพื่อว่าเมื่อเจ้าทั้งหลายจะทูลขอสิ่งใดจากพระบิดาในน้ำของเฮาพระองค์ก็จะทรงประทานสิ่งนั้นให้แก่พวกเจ้านี่แหละแมนขอความ ที่เฮาสั่งพวกเจ้าคือจงหักซึ่งกันและกัน ท้งหมดนี้คือเรื่องราวาและเนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมโยฮันบทที่15ข้อ9ถึง17ศึกษาห่วมกันกับรร้การมานาประจมันสำหรับในวันนี้ในหัวข้ออยากมีเพื่อนจงเป็นเพื่อนเขาทุกคนต้องการมีเพื่อนสนิทอย่างหน่อยหนึ่งหรือสองคนเด็กซ้ายน้อยคนหนึ่งนิยามคำว่าเพื่อนว่า คือ้นทีหู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเจ้าและมักเจ้าอย่างที่เจ้าเป็นราฟวันโดเอเมอร์สันกาวาเพื่อนเป็นผลงานสิ้นเอกอย่างดีของธรรมชาติเฮนรี่เดบันเวลตั้งขอสังเกตเกี่ยวกับมิตรภาพไว้วาเพื่อนคือคนทําอิตทีมาหาเมื่อโลกทั้งโลกจากไป โซโลโมอนเขียนไว้ในสุภาษิตบท17ข้อ17ว่าเพื่อนมิแสดงความหักต่อกันอยู่ทุกเวลานี่เป็นคำจำกัดความที่ดีที่สุดแล้วการมีภัยจากคนหนึ่งที่จริงใจต่อเฮาภายใต้ทุกสถานการณ์ถือเป็นพระพรที่ยอดเยี่ยมพระพรนหนึ่งของชีวิต การเอื้อเฟื้อและการหายกำลังใจแมนเพื่อนสนิทเท่านั้นสามารถหายได้ซึ่งเป็นสิ่งที่เฮาต้องการเมื่อต้องแบกหับพระละอน,นักนวงของชีวิตแน่นอนพระเยซูทรงเป็นสหายดีเลิศเพราะพระองค์ทรงได้สละชีวิตเพื่อมีสหายของตนโยฮันบทสิบหข้อสิสุภาษิตบทสิทบแปดข้อสิสี ที่ประเด็นชัดเจนและเหตุหายเฮาเห็นกว้างขึ้นว่าเพื่อนหมายความถึงอย่างพระคำภีขอนี่กาว,วา่าเพื่อนบางคนนำความจิตหายมาให้แต่มูเพื่อนบางคนซัดสื่อกว่าอ้ายเอื้อน่องความหมายนี่แจมแจ้งคือวา่าความเป็นเพื่อนต้องเริ่มต้นที่เฮาเฮาต้องลิเริ่มที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มิตรภาพกับผู้อื่น ขอให้เฮาปฏิบัติต่อเพื่อนเหมือนที่เฮาปรารถนาะจะปฏิบัติต่อตัวเองเมื่อเว้าถึงเพื่อนหากเจ้าต้องการเพื่อนจงเป็นเพื่อน มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปขอคิดสำหรับวันนี้ได้กาวไว้ว่าเพื่อนหาบอกคอยได้แต่สางได้